สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel ของ Tech Anc นะครับเป็นไงกันบ้างทุกคนนะวันนี้เราก็มาอัปเดตในส่วนของแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า Magic Car นะครับวันนี้ทุกคนนะผมได้ทำภารกิจ เกือบสำเร็จไปแล้วนะครับก็มีอีกประมาณ สอง สาม สี่ นะครับภารกิจที่ยังไม่สำเร็จนะครับผมนั่นก็คือภารกิจดาวน์โหลดแล้วก็เล่นอันนี้นะครับก็คือกดปั๊ม นี่ทุกคนได้สำเร็จแล้วทุกคนแล้วก็ภารกิจดูวิดีโอ ห้าวิดีโอตรงนี้นะครับก็คือกดตรงคำว่าที่จะเสร็จสิ้นนะครับแล้วก็ดูวิดีโอให้จบหนึ่งวิดีโอนะครับ หลังจากที่เราดูวิดีโอจนจบไปแล้วนะครับตรงนี้ก็จะได้อยู่ที่สามสิบเหรียญกับ สี่นะครับสี่ดาวด้วยกันอ่ะก็เหลืออีกภารกิจนี้นะครับผมภารกิจนี้ก็คือดูวิดีโอสะสมให้ครบสิบนะครับเดี๋ยวเราก็ดูอีกครั้งหนึ่งตรงนี้ก็จะครบแล้วส่วนการเล่นเกมวันนี้ผมยังไม่ได้เล่นเกมเลยทุกคน แล้วก็ภารกิจของการเชิญเพื่อนนะครับก็อ่ะได้แล้วทุกคนนะเดี๋ยวเราเล่นเกมหนึ่งตาทุกคนนะนี่ทุกคน ก็ตอนนี้อยู่ในระดับอยู่ในด่านที่หนึ่งร้อยสามสิบสี่นะครับเพื่อนๆนะครับที่เล่นแอปนี้อยู่นะครับตอนนี้อยู่ในด่านที่เท่าไหร่แล้วทุกคนนะมาอัปเดตกันหน่อยนะครับผมนะตอนนี้ก็ ทำคะแนนได้เท่าไหร่กันแล้วบ้างนะครับมาอัปเดตกันหน่อยทุกคนเนาะ ซึ่งระดับนี้นะครับก็มีความซับซ้อนเพิ่มขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการเลี้ยวเยอะขึ้นแล้วก็ในส่วนของ สี่แยกนะครับผมนะที่จะมีไฟแดงเข้ามาเพิ่มนะครับผม อ่าตอนนี้ก็อยู่ในระดับที่สาม หนึ่งสามเก้าเนาะซึ่งเป้าหมายของเราก็คืออยู่ที่ระดับหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับแต่ว่าเออโอ้โหทุกคนนี่แหละทุกคนโดนชนอยู่ได้ทุกคนนะ เออล้มเหลวไปเลยทุกคนนะอ่ะอีกครั้งหนึ่งนะครับผม เล่นต่อไปทุกคนนะเพลินเพลินไปเลยนะครับผมว่าน่าจะทำภารกิจสำเร็จหรือเปล่าเดี๋ยวดูก่อนนะครับผมนะในส่วนคลิปนี้ทุกคน เพราะว่าภารกิจนะผมเน้นทำทุกวันนะ นี่ทุกคนนะชนะมาแล้วนะครับเดี๋ยวเราเล่นต่อไปทุกคนนะ เดี๋ยวผมเปิดเสียงให้ดูแล้วกัน ชนะแล้วทุกคนนะก็อยู่ในด่านที่หนึ่งร้อยสี่สิบนะเมื่อกี้เปิด เสียงเอฟเฟกต์ทุกคนเออ เออเบรดไปนะครับ นี่ทุกคนนะ นี่ เรียบร้อยทุกคนนะ อ่าถ้าว่าของใครขึ้นแบบนี้เหมือนผมนะให้เรากดที่คำว่าน้ำมันฟรีนะแล้วก็ดูวิดีโอหนึ่งวิดีโอคุณจะได้เป็นในสองแบงค์เขียวอยู่ด้วยกัน สามจุดสองสี่ บาทนะครับผม ตอนนี้ทุกคนก็ได้มาแล้ว สามจุดสองสี่ บาททุกคนนะอ่าเดี๋ยวเราเล่นอีกตาหนึ่งทุกคนนะแล้วก็ ไปดูนะครับว่าภารกิจของเราจะสำเร็จหรือยังนะเพราะว่ามีเหลืออีกประมาณในส่วนของวิดีโออีก หนึ่งอันเนาะก็จะสำเร็จแล้วนะครับก็ส่วนภารกิจของการเล่นเกมสามสิบครั้งในคลิปนี้ก็น่าจะเล่นไม่ครบสามสิบตาทุกคนนะ เพื่อนๆเล่นครบยังทุกคนนะตรงนี้นะครับอ่านี่ทุกคนนะเหลืออีกภารกิจหนึ่งคือดูวิดีโอให้ครบห้าวิดีโอตรงนี้ทุกคนนะแล้วก็ผมได้รับของขวัญหมดแล้วทุกคนเดี๋ยวเรามากดรับพร้อมกันนะครับ โอเคทุกคนนะกดฉันเห็นไปได้เลยนะครับผมนี่ทุกคนนะก็กดรับไปเลยนี่ทุกคนได้แล้วนะครับในส่วนของ อ่าตรงนี้นะครับเหลืออีกอันหนึ่งนะ เหลืออีกอันหนึ่งนะครับผมนะก็จะครบแล้วนะครับในส่วนของอ่าใบรับรองการสำเร็จนะครับต้องครบสิบอันแล้วก็กดไปที่รับนะครับ แล้วก็จะผ่านจุดตรวจที่สิบหรือเปล่าก็ต้องมาลุ้นอีกทีหนึ่งนะหรือจะมี ในส่วนของจุดตรวจเพิ่มเข้ามาหรือเปล่าก็ยังไม่ชัวร์นะครับอันนี้ก็ยาวๆไปทุกคนนะ กดรับหมดเลยนะครับอันนี้ก็หนึ่งร้อยสิบสามแล้วทุกคน อ่ะหมดแล้วทุกคนก็อยู่ที่หนึ่งร้อยสิบหกนะครับผมนะเดี๋ยวยังไงก็ตามเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตกันต่อไปนะครับในส่วนของแอปพลิเคชันนี้นะครับวันนี้นะครับก็ทำภารกิจ สำเร็จไปแล้วทุกคนนั่นเหลือแค่ของการเล่นเกมให้ครบสามสิบด่านนะครับแล้วก็ภารกิจอื่นๆตรงนี้ทำสำเร็จหมดแล้วเนาะซึ่งผมเป้าหมายของผมก็คือ การหาเหรียญนะครับให้ครบหกร้อยยี่สิบเหรียญต่อวันตรงนี้ทุกคนนะ หาเหรียญให้ครบหกร้อยยี่สิบเหรียญต่อวันจากภารกิจแล้วก็การรับในส่วนของใบรับรองตรงนี้เพื่อที่ว่าเราจะนำไปแลกในส่วนของอ่า ในส่วนของธนบัตรเขียวตรงนี้ทุกคนนะให้ผ่านจุดตรวจนั่นเองนะครับผมนะ ก็ประมาณนี้เลยนะครับถ้าใครเล่นแอปนี้อยู่นะครับเป็นไงกันบ้างตอนนี้อยู่ในด่านที่เท่าไหร่แล้วเล่นยังไงกันบ้างนะครับช่วยคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้กันหน่อยนะครับเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ